กกต.เองก็ต้องส่งเสริมให้คนสามารถเข้าถึงการใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ
อย่าไปออกกฎเกณฑ์กติกาต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคทำให้คนไปใช้สิทธิ์ได้ยากได้เย็นมันก็เป็นหน้าที่ของกกต.แหละครับที่จะต้องออกแบบทั้งกระบวนการในการจัดการเลือกตั้ง คูหาเลือกตั้งสถานที่เลือกตั้งบัตรเลือกตั้งนะการอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะทำให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ได้โดยง่ายแล้วก็ไม่สับสนเรื่องของรูปแบบบัตรเลือกตั้งที่เราเป็นปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วกฎหมายก็ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะว่าคุณจะต้องมีรูปแบบอย่างไร
ครับ อืม
เขาเขียนแต่ว่าบัตรเลือกตั้งสองแบบเนี่ยต้องมีความแตกต่างกัน
อืม
ซึ่งมันก็แตกต่างอยู่แล้วหัวมันเขียนแตกต่างกัน นะแล้วก็เวลาออกสีออกมามันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
นะมันก็ไม่ใช่ว่าแหมจะต้องเป็นประเภทหนึ่งเป็นตัวเลขเฉยๆอีกประเภทหนึ่งต้องมีทั้งชื่อพรรคทั้งโลโก้พรรค
อืม
นะถ้าคุณบอกว่าแหมถ้ามันมีทั้งชื่อพรรคโลโก้พรรคแล้วบัตรแตกต่างกัน
อืม
แล้วบัตรมันไม่แตกต่างกันกลัวผิดกฎหมายกลัวเลือกตั้งเป็นโมฆะ
อืม
เฮ้ยคุณก็ทำบัตรแรกเป็นบัตรสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปดิอะไรประมาณนั้นนะ
อืม อืม
ก็ทำได้เป็นแค่อำนวยความสะดวกใช่ไหมฮะ
อืมอืม อ๋อคือสาระสำคัญคือเขาแค่ให้แตกต่างกัน
แตกต่างกันแต่สีต่างกันก็ถือว่าแตกต่างกันแล้ว
อ่าก็จบแล้วจริงๆมันควรจะจบตั้งแต่สี่แล้วอ่า
หรือคนไทยตาบอดสีมองเป็นสีขาวดำไปหมดอ่ะ
อ่า
นะหัวมันก็เขียนแตกต่างกัน
อ่า
ขนาดของบัตรมันก็แตกต่างกันที่ชัดเจน
เหมือนคลิปที่ปลายปลายให้แหว่งหน่อยจริงๆก็แตกต่างละอะไรเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
นะ ใช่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 
อ่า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 
นะมันไม่ใช่ประเภทว่าพอบอกแตกต่างกันปั๊บเนี่ย ฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียวเนาะ แต่อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นทั้งชื่อพรรคทั้งโลโก้พรรคแล้วก็ตัวเลขด้วยเพราะว่า
อืม อืมอืม
คำอธิบายมันไม่ไหวอ่ะ
ครับ
นะอันก็ต้องเรียนตามตรงแล้วคุณแสวงพยายามจะอธิบายให้มันมีเหตุผลนะแสวงที่เป็นเลขาเนี่ยแต่ผมว่าก็เป็นการอธิบายที่ดูไม่ไหวจริงๆถ้าบัตรเลือกตั้งต่างประเทศนะ
อืม อืม ครับครับครับ
มีชื่อคนด้วย
อะไรนะอาจารย์นะ
มีชื่อคนด้วยมีชื่อผู้สมัครเลยอ่ะ
อ่า
นะบัตรของต่างประเทศนะมีชื่อผู้สมัครเลย
ครับ ครับ
และบางประเทศนะพิมพ์หน้าผู้สมัครลงไปในนั้นเลย
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนเลือกไม่ผิดตัวถูกไหม
อืม
นะบางประเทศไปดูสิครับมี นะ
อืม
ขนาดนั้นเลยเพราะเขามองว่าเจตนาของประชาชนนั้นสำคัญที่สุด
อืม อืม
ประชาชนจะต้องเลือกตั้ง โดยไม่ผิดพลาด
อืม
ไม่ถูกทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะครับแล้วก็ใช้คะแนนเสียงของเขาไป
อืม
โดยที่ลงคะแนนเสียงผิดพลาดก็จะไม่ตรงกับเจตนาของประชาชน ก็ต้องคิดสิ่งนี้ไม่ใช่คิดว่าตัวเองสะดวกสบาย
อืม อืม
ใช่ไหมครับนะ
อ่า
ถ้าถามว่าวันนี้ยังเปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนทันครับ
ทันใช่ไหมอาจารย์
แต่ทุกวันที่ท่านออกมาพูดเนี่ยท่านพูดเพื่อให้ผลว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกกต.เองเนี่ยอย่ายึดมั่นถือมั่นตัวเองเกินไปอะไรที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ อะไรที่ประชาชนให้ความเห็นเนี่ยรับฟังบ้างเถอะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการร้องกันภายหลังนะครับหรือเกิดการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งกันภายหลังหรือเป็นการเปิดช่องให้เกิดการทุจริตการเลือกตั้งเกิดขึ้น บัตรใบเดียวหลุดจากโรงพิมพ์ก็เจ๊งทั้งประเทศแล้วครับเอาพูดง่ายๆถูกไหมครับบัตรใบเดียวหลุดจากโรงพิมพ์อ่ะ
อืม ฮะ
ผมก็ทำบัตรปลอมได้แล้วครับ พอทำบัตรปลอมปั๊บเนี่ยผมก็เปลี่ยนหีบได้ครับ
อืม
แต่คะแนนคุณอะไรก็แล้วแต่ผมก็สามารถจัดการให้เป็นคะแนนอื่นได้ครับ แล้วก็
อืม
ไอ้คะแนนที่อยู่ในหีบที่เป็นบัตรปลอมเนี่ยถามว่า มันจะพิสูจน์อย่างไรต้องใช้คำสั่งศาล
อืม
นะในการเปิดหีบถึงจะเอาบัตรออกมาดูว่าจริงหรือปลอมนะ
อืม
แต่มันไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอะไรที่มันป้องกันได้ ดีกว่าคุณเอก อะไรที่ป้องกันได้แล้วก็ป้องกันอะไรที่ทำให้ประชาชนลดความเคลือบแคลงสงสัยได้ก็ลดเถอะครับ